โอเคครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการ
ครับผม
The Mixer จัดทุกวันมันทุกค่ายทำไมครับ
มันทุกค่าย
คุณหนาว
ไม่ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ
มาก
พวกเราทุกคนนะครับในสตูดิโอวันนี้ก็ตื่นเต้นครับ
ครับ อือฮึ
ก่อนที่เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับเขามีโชว์
อืม
มาให้พวกเราได้ดูกันก่อนเลย
ว้าว
โชว์สุดพิเศษครับจากพี่แมว จิระศักดิ์ ปานพุ่มครับถ้ามันมีจากอัลบั้ม Catarock OSX
สายตาที่มองฉัน นับวัน ยิ่งไม่มีหัวใจ อ้อมแขนที่เคยกอดกัน มันเหมือนไม่เหลือความอุ่นไอ รักเธอเท่าชีวิต รักเธอ ที่สุดในหัวใจ แต่สุดท้ายถ้ามันไม่พอ ไม่รักกันแล้วก็จบไป แค่จะขอ ให้เธอโชคดี ให้พบคนที่อยากเจอ คนที่ได้อย่างใจ ที่เขารักเธอ รักเธอกว่าฉันถ้ามันมี รักเธอเท่าชีวิต รักเธอที่สุดในหัวใจ แต่สุดท้ายถ้ามันไม่พอ ไม่รักกันแล้วก็จบไป แค่จะขอ ให้เธอ โชคดี ให้พบคนที่อยากเจอ คนที่ได้อย่างใจ ที่เขารักเธอ รักเธอกว่าฉัน yeah ไม่ต้องห่วงคนที่รักเธอกว่าใคร ไม่ต้องห่วงใครสักคน เธอคิดจะมีคนใหม่ที่เขาซึ้งใจซึ้งใจกว่าฉันก็ยินดี ก็ขอให้เจอคนใหม่ที่เขารักเธอรักเธอกว่าฉัน ถ้ามันมี yeah
ยอดสุดยอดนะฮะสุดยอดมากๆครับ
พี่แมวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่แมวสวัสดี
ครับ
พี่แมวด้วยนะครับ
ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Mixer
The Mixer นะครับ
สวัสดีทุกคน
นะครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพี่แมว
ค่ะ
ช่วงตอนสุดท้ายนี้เพดานสั่น
จริง
ผมก็กลัวอยู่เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ร็อกจริงอะไรจริงเสียงสูงขนาดนี้
สุดยอด
โอ้โห
นะครับ
นะ
เมื่อสักครู่ที่จบไป
ก็เกือบ
ถ้ามันมี
ใช่ฮะถ้ามันมีเกือบไม่รอดเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าปกติเราจะร้องด้วยดนตรีที่มันหนักๆเยอะๆ
ครับ
แล้ว
ครับ
อันนี้มา
วันนี้ร้องแบบว่าสบายๆใช่กีตาร์ตัวนึงแต่ว่าต้องร้องด้วยลีลาที่มัน
กีตาร์ตัวหนึ่งนะพี่นะอ๋อ
กระชากใจนิดนึงมันก็เลยรู้สึกว่าเกรงใจสถานที่มันดังไปหรือเปล่า
ครับ
กำลังจะบอกว่า พี่แมวบอกว่าร้องแบบสบายๆแต่แกรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายเพราะว่าเนื้อเพลงมันแบบมันก็ยังกระแทกมัน
ครับ
กระแทกอยู่
ยัง เหน็บแนมอยู่มันยังมีความที่แบบว่าเหมือนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนตบหัวแล้วลูบหลัง
เหน็บแนมครับ
เอ
เบาๆ
อขนาด
อ่ะ
เหมือนบอกว่าไปดี
นั้นเลย
อุชวะอุชอุช
เถอะ แล้วก็ขอให้ได้ดี
ครับ
มันเจ็บนะพี่
แต่ขอให้
คือ
มันเจ็บนะ
มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ประมาณว่า
ขอให้หาเจอเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าคือผู้หญิงเนี่ยเขามีคนใหม่ทำไมต้องผู้หญิงไม่รู้เนาะ
ครับถูกต้องแล้วพี่แมว
ผู้ชายก็ได้อะ
เอา
ใครสักคนหนึ่งอะใครสักคนหนึ่ง
ผู้ชายก็ได้ ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปหาใครอีกคนหนึ่งแล้ว คนที่ถูกกำลังจะถูกจากไปเนี่ย
ครับผม
ก็บอกว่าถ้ามันมีคนที่รักเธอมากกว่าฉัน
ค่ะ
ดีกับเธอได้มากกว่าฉัน
อืม
ถ้ามันมีก็ไปเถอะ
มันไม่มี
อันนี้มีความหมายที่มาจากภาพชื่อเพลงว่าถ้ามันมีแล้วต้องมีจุดจุดจุดเนี่ย
ใช่ถ้
อืมอืม
เกี่ยวไหมพี่
ามันมีจุดๆนี้ก็คือคนที่ดีกว่าฉันหรือว่าคนที่รักเธอมากกว่าฉัน
อ๋อ
อ๋อ
มัน
บลาบลาไป
มีนัยยะแอบแฝงนะ
คือดีในที่นี้หมายถึงว่าดีกับเธอฮะ
ค่ะ
ถ้ามันมีคนที่ดีกับเธอมากกว่าฉันไปเถอะ
เออโห
จริงๆเหมือนเอาไปเติมกันในตามกรณีของแต่ละคนเลยละกันเนาะเออ
โอ้โห นะครับวันนี้รายการ The Mixer ของเรานะเป็นเกียรติมากๆนะครับที่พี่แมวมาเยือนรายการของเรานะครับพี่แมวจะอยู่กับเรา3ช่วง
ถูกยาวๆเลย
กลัวที่ไหน
ยาวๆ 3ช่วงนะครับ
พี่เมย์บอกไม่กลัว
4ช่วง
ได้
4ช่วงนะครับ
สี่โอ้โห
ครับ
พร้อมทั้งมีอีกหนึ่งโชว์สุดพิเศษอีกหนึ่งเพลงด้วย
ได้ครับ ได้ครับเตรียมมา
ว้าว
โอ้โห
วันนี้เตรียมมาเยอะครับเตรียมมาทั้งหมด120เพลงครับ
อ่ะนั่งฟังกันตรงนี้เลยค่ะ
สุดยอดมากเลยฮะ
สัก
ถ้าจะยาวขนาดนี้
110 เพลงไหมครับพี่
แต่ว่าเราจะรวมกันเหลือแค่เพลงเดียว
อ้าว
<laughs>
โอเค
นะฮะติดตามให้ดีครับ The Mixer ตลอด3ชั่วโมงเต็มนะฮะนะ
ครับผมตอนนี้พักกันก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะมาเปิดแคตตาล็อกพูดคุยกับพี่แมวในทุกเรื่องเลยครับพักกันแป๊บเดียวครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง